Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ Pentecost พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็น วันที่หนึ่ง พระวิญญาณผู้ทรงนำทางเรา ในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบสาม เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่สุดของชีวิตคริสเตียน คือการต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรารู้ว่าผิด และเราจำเป็นต้องเลือกว่าจะทำสิ่งนั้นหรือไม่ แรงกระตุ้นที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อเราเผชิญหน้ากับทางเลือกเช่นนั้น เรียกว่าความเชื่อมั่นแน่ใจ หรือ conviction และความเชื่ออย่างแน่ใจนี้มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเราเตรียมหัวใจของเราเข้าสู่เทศกาลเพ็นเทคอสต์ จงระลึกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอไม่เคยเปลี่ยน นั่นเท่ากับว่าพระองค์ทรงมีปฏิสัมพันธ์กับเราในแต่ละวันได้มากมายอย่างไม่จำกัด เราอาจไม่ได้ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ในฐานะประชากรของพระเจ้า บ่อยแค่ไหนที่เราเลือกที่จะหยุด ยอมจำนน และฟังเสียงแห่งความเชื่อแน่ใจและรับทิศทางจากพระวิญญาณผู้ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา ในยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบสาม พระเยซูได้ทรงอธิบายว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำเราไปสู่ความจริงทั้งสิ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระผู้นำทางที่พระเจ้าทรงประทานมาเพื่อเราเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพียงเพื่อนำทุกการตัดสินใจของเราในแต่ละวัน แต่ยังเพื่อเป็นพระสุรเสียงแห่งความจริงที่ดังยิ่งกว่าเสียงอื่นใดในโลกนี้ หากปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว เราก็คงไม่อาจเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาจะตรัสกับเรา และเปิดเผยผ่านพระคำของพระองค์ได้เลย เป็นดั่งของประทานแห่งพระเมตตาและความรัก พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อประทับอยู่กับเรา นำเราสู่ความเข้าใจในความจริงทั้งปวง มีเหตุการณ์สำคัญครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์ ที่พวกสาวกของพระเยซูได้รับรู้ถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครั้งแรก ประชากรของพระเจ้าได้ยิน สัมผัส และเห็นการทำงานของพระองค์อย่างเป็นรูปธรรม เพ็นเทคอสต์จึงเป็นการเฉลิมฉลองถึงช่วงเวลาประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ลองจินตนาการดูว่าเราจะรู้สึกเช่นไร หากได้อยู่ในห้องชั้นบนร่วมกับพวกสาวกในวันเพ็นเทคอสต์ ได้เป็นพยานถึงการปรากฏของพระวิญญาณ ที่เป็นเหมือนดั่งไฟเจิมลงมาอย่างผู้คนมากมาย และได้เห็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำในวันนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พวกสาวกได้พบในวันเพ็นเทคอสต์ ทรงเป็นพระวิญญาณองค์เดียวกับที่เราพบได้ในตอนนี้ เมื่อเรานมัสการ จงขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้นำเราในคำสรรเสริญ เมื่อเรารู้สึกเชื่อมั่นแน่ใจ จงฟังเสียงของพระวิญญาณ และระลึกถึงพระสัญญาจากพระคำของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงนำเราไปสู่ความจริง และความจริงจะปลดปล่อยเราให้เป็นไท ในสัปดาห์นี้ขณะที่เรากำลังเข้าสู่เทศกาลเพ็นเทคอสต์ ให้เราได้นมัสการพระเจ้า และขอบพระคุณพระองค์สำหรับของประทาน คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงนำหน้าในชีวิตของเรา ในยอห์นบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง พระเยซูจึงตรัสกับพวกยิวที่วางใจในพระองค์ว่า ถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไท สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ในแต่ละวันเราได้มีช่วงเวลาที่จะหยุด ฟังเสียงและยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ ลองหาโอกาสที่จะนมัสการพระเจ้า และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราไปสู่ความจริงแห่งพระคำของพระองค์ในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งความรักและพระคุณ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ผู้ทรงสถิตกับเราตลอดเวลา เราขอบคุณพระวิญญาณที่ทรงนำเราในทุกการตัดสินใจ ทุกย่างก้าวในชีวิต ขอทรงประทานความเชื่อมั่นอันแน่ใจ นำเราไปสู่ความจริงแห่งพระคำของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้เข้าใจและเชื่อฟังพระคำของพระองค์ ให้เราได้ยึดมั่นในพระสัญญาด้วยหัวใจที่ล้นด้วยความยินดี วันนี้เราขอเลือกที่จะเดินตามพระองค์ เราอธิษฐานในนามพระเยซู เอเมน